ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมานาประจำวัน Podcast
สวัสดีค่ะชานิชุติค่ะ
จุฑามาศชัยขวัญงามค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กับอาจารย์มหาพรนะคะ ชุติกิติวงศ์กุลนะคะ ในหัวข้อเรื่องการมีอยู่จริงของพระเจ้านะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงคำถามยากๆหรือคำถามที่อาจจะทำให้หลายๆคนสงสัยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยผ่านมานะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าค่ะ อาจารย์คะ อะไรที่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าของเรามีจริง พระเจ้าของพวกเราชาว christian ค่ะ
ถ้าเราดูหลักฐานในพระคัมภีร์นะครับสำหรับเราเหล่าผู้เชื่อนะครับที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้ว่าพระคัมภีร์เนี่ยคือเหมือนกับเข็มทิศบ่งบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าพระเจ้ามีจริงให้เรามองไปที่ไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับพระคัมภีร์ก็สอนให้เราเห็นว่ามองเห็นไหมทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเมื่อเรามองเห็นความซับซ้อนต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงสร้างระบบของธรรมชาติไว้ภูเขาดวงอาทิตย์ดวงดาวต้นไม้มหาสมุทรพระธรรมโรมก็ได้สอนเราว่าพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยพระองค์เองผ่านสิ่งเหล่านี้
อืม อืม
เพื่อให้ทำนี่คือสิ่งที่ว่าพูดง่ายๆว่าง่ายๆเลยมองไปทางไหนก็เห็นนะเรา
อืม
อืม
เห็นได้ว่าพระเจ้านั้นทรงอยู่ทุกที่นะที่เรามองเห็นนี่คือมุมมองของจากพระคัมภีร์
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คำถามต่อไปนะคะ ถ้าพระเจ้ามีจริงทำไมจึงเกิดโรคระบาดสงครามหรือเรื่องแย่ๆมากมายในโลกโลกนี้ค่ะอาจารย์ที่ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่าพระเจ้ามีจริงอาจจะไม่ดีก็ได้
อืม ทำไมพระเจ้า ใช่ ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยเรา
ใช
ทำไมเรื่องแบบนี้ถึง
่
อืม
เกิดขึ้นกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะ
ครับก็ในในปัญหาที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแล้วก็เอ่อหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเราแต่ละคนเราก็เห็นว่ามีความวุ่นวายความโหดร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับสิ่งนี้เนี่ยถามว่าคนที่เอ่อแสวงหาคำตอบก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจใช่ไหมฮะถ้า
ค่ะ
christian เคลมว่าทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยบนโลกเนี่ยแท้จริงแล้วมีผู้หนึ่งที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้
อืม
แล้วก็ดูแลทุกอย่างได้แล้วเขาปล่อยละเลย
อืม
ว่าให้มันเละเทะแบบนี้มนุษย์ฆ่าฟันกันนะครับเขาอาจจะผิดหวัง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะในไอเดียของเอ่อการที่ว่ามีพระเจ้า
ค่ะ
เขาอาจจะรู้สึกว่าถ้ามีแล้วเป็นแบบนี้เออไม่มีดีกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ฆ่าแกงกันเองนะสุดท้ายแล้วก็มีโรคระบาดต่างๆเกิดขึ้นแล้วจะมีคนดูแลทำไม
อืม อืม อืม
นะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเข้าใจนะครับในฐานะ christian เนี่ย ว่าโลกนี้เนี่ยมันติดเชื้อบาปไปแล้ว
ค่ะ
นะครับสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาอย่างสมบูรณ์เนี่ยไม่ได้แค่ธรรมชาติแต่ร่างกายของเราด้วย
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะมีความบาปอาดัมกับเอวาอยู่ในสวนเอเดนมีพระพรทุกอย่างที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับเขาสองคน
อืม
แล้วพระเจ้าก็บอกให้เขาเนี่ยมีลูกดกทวีเต็มแผ่นดินเพื่อเขาจะดูแลทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้าง
ค่ะ
ฉะนั้นแผนของพระเจ้าไม่ใช่ ที่จะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แต่พระเจ้าก็จำเป็นที่จะต้องให้ ความสามารถในการตัดสินใจของอาดัมและเอวา โดยที่เขาที่จะเลือกที่จะเชื่อฟัง เพราะความพิเศษที่สุดของการ
ค่ะ
เป็นมนุษย์เนี่ยคือการได้มีความสัมพันธ์และได้ถูกรักโดยพระเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พิเศษที่สุดเลย ทุกคนมนุษย์ทุกคนเราขวนขวายความรักไม่ว่าจะรักจากเพื่อนจากครอบครัวจากแฟนสามีภรรยาเราเป็น
อืม
สิ่งมีชีวิตที่ปรารถนาสิ่งนี้ เป็นเพราะว่าพระเจ้าออกแบบเรามา
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้และพระเจ้าก็ ออกแบบมาโดยที่ว่าพระองค์เองนี่แหละจะเป็นคนที่จะเติมเต็มจิตใจของมนุษย์ทุกคนเนี่ยด้วยความรัก
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าพระเจ้าต้องการจะให้เราเนี่ย มีประสบการณ์ในเรื่องนี้
อืม
มีความสุขหรือว่าความรักคือพระพร พระเจ้าจำเป็นที่จะต้องเหลือพื้นที่ให้เราเนี่ยได้ตัดสินใจ ที่จะเลือกเอง
ค่ะ
อืม
ว่าเราจะรักพระเจ้าหรือเปล่า
อืม
ถ้าพระเจ้าเอาสิ่งนี้ออกไปจากการเป็นมนุษย์ ก็จะทำให้มนุษย์ เป็นหุ่นยนต์ทันที
ค่ะ
ใช่ไหมพระเจ้าสร้างเรามาให้เราทำตามที่พระเจ้าบอก
อืม
perfect ทุกอย่าง ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย นั่นเนี่ยแสดงว่าพระเจ้าก็ พูดง่ายว่าริบ โอกาสที่เราในฐานะเป็นมนุษย์เนี่ยที่จะมีประสบการณ์
อืม
ว่าการที่ถูกเลือกและการที่เลือกที่จะรักคนอื่นเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าเนี่ยมอบสิ่งนี้ให้กับมนุษย์ถามว่าพระเจ้ารู้ไหมว่าวันหนึ่งมนุษย์จะทำผิด
ค่ะ
อืม
ทำบาป พระเจ้ารู้
ค่ะ
ถามว่าพระเจ้าโหดร้ายหรือเปล่าที่พระเจ้ารู้พระเจ้ามีทางออกให้กับมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย
อืม
พระเจ้าสั่งให้อิสราเอลเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตพระเจ้าประทานบัญญัติสิบประการให้อิสราเอลเนี่ยเป็นทูตของพระองค์
ค่ะ
ที่เขาจะ ฉายให้ทุกคนเห็นว่าดำเนินชีวิตแบบนี้นะเจ้าจะได้รับการอวยพร
อืม
อืม
เพื่อเจ้าจะได้ไม่ต้องเป็นทาสของบาป อับราฮัมใช้ความเชื่อในการเดินกับพระเจ้าเชื่อว่าเขาจะมีบุตรเชื่อว่าเขาจะได้รับการอวยพรให้มีลูกดก นั้นพระเจ้าก็อวยพรเขาอย่างนั้นจริงๆฉะนั้นอิสราเอลมีพระพรมากมายเพื่อที่จะเป็นผู้ที่ส่องสว่างในแผ่นดินโลกท่ามกลางชนชาติต่างๆที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
ค่ะ
อือฮึ
และในขณะเดียวกันน่ะพระเจ้าก็ประทานพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่เราแต่ละคนจะเป็นสิ่งนั้นให้กับมนุษย์
อืม
ทุกคนบนโลกเป็นคนที่ส่องสว่างว่าการเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์คือการเป็นมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ถูกรัก
อืม
โดยพระเจ้าและเลือกที่จะรักพระเจ้า
อืม
และเราจะสามารถมีโอกาสจะรักคนอื่นได้ต่อฉันเนี่ยถ้าจะถามว่าทำไมโลกนี้ถึงมีแต่ความวุ่นวายมีถึงมีแต่สิ่งที่มันไม่ได้เป็นที่เราเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีมีแต่ความโหดร้าย
อืม
ทะเลาะกันก็ยิงกันนะครับมีโรคระบาดมากมายสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือผลพวงของสิ่งที่มันเคยสมบูรณ์และมันไม่สมบูรณ์อีกต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ร่างกายมนุษย์พิษบาปได้ติดเชื้อทั้งโลกทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมันบิดเบี้ยว
ค่ะ
ไปหมดเลย
อืม
ถามว่าพระเจ้ามีทางออกสำหรับสิ่งนี้ไหมมี
มีอืม
ค่ะ
ใช่การที่มนุษย์เนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
บางคนอาจจะอาจจะหันไปโทษพระเจ้า
อาแน่นอน
อืม
ว่าทำไมพระเจ้าไม่
ใช่
ไม่เข้ามาจัดการ
ใช่
เรื่องนี้แล้วถามว่าในในมุมมองของพระคัมภีร์เราเห็นว่าพระเจ้าเข้ามาจัดการสิ่งนี้แล้วหรือยังเข้ามาแล้วพระเจ้ามีทางออกสำหรับสิ่งเหล่านี้พระเจ้าให้ความหวังว่าโอเคอยู่บนโลกนี้นะมันเป็นแบบนี้แต่เจ้าไม่ต้องกลัวนะมีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ในโลกหน้าเพียงแต่เจ้าวางใจและไว้วางใจเรา
อืม อือฮึ อืม
แต่สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากที่จะเชื่อสำหรับใครหลายๆคนฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายว่าการที่เราทนทุกข์กับความบาปสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่บนโลกเนี่ยมันเป็นผลของการกระทำของมนุษย์มาหลายชั่วอายุคนมาก
ค่ะ
อือฮึ
และเราก็คือคนที่รับผลของพ่อพ่อคนที่รับผลของปู่คือโลกนี้เต็มไปด้วยคนบาป
อือหือ
ค่ะ
และพระเจ้าก็ประทานวัคซีนคือพระเยซูคริสต์ในการที่จะเราจะพ้นจากปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือปัญหาจิตใจ
ค่ะ
ค่ะ
ของมนุษย์ให้กับเราแล้วเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูอาจจะไม่ได้มองว่านี่คือทางออกเพราะเขาปรารถนาที่จะให้ชีวิตของเขาดีขึ้นตอนนี้ทันทีเดี๋ยวนี้
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แต่ในมุมมองของพระคัมภีร์พระคัมภีร์ได้บอกแล้วว่าโลกนี้จะถูกทำลายไปการพิพากษาจะมาถึงฉะนั้น
อืม
christian เนี่ยเราไม่ได้หวังว่าโลกนี้จะสมบูรณ์สวยงาม
อา
เราหวังว่าทุกคนจะมาเชื่อพระเยซูเอาให้ได้มากที่สุด
อือหือ
ค่ะ
และหวังในสิ่งที่จะมาในภายหน้า
อา
ค่ะ
ครับผม
ใช่ นี่อาจารย์ก็ตอบคำถามเราค่อนข้างดีเลยว่าแบบทำไม ถึงมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ถึงมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเรามีพระเจ้าที่ดีนะคะ แล้วพระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้าที่ดี แล้วก็เตรียมวัคซีนมาเพื่อปกป้องเราจากโลกใบนี้ด้วยเสมอตลอดเวลานะคะ
อาเมน
คลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เบนมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆกับเราด้วยนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับเจริญพรครับ
ะ
คุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ